ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นรอกมือสองนะครับขายเป็นงานช่างงานอะไรครับ ก็ นี่ครับงานช่างเลยนะ ตัวล็อกตรงนี้ครับล็อกตรง เนี่ยมันมันแตกออกนะต้องเอาไปซ่อมนะครับ พอมันแตกออกแล้วตัวนี้มันหลุดข้างในมันจะเป็นพวกสปริงนะครับเวลาล็อกกับ spool มันต้องกด เวลาใส่เข้าไปก็กดแล้วก็บิดมันก็จะล็อก ล็อกไม่ให้ spool หลุดนะ แต่ทีนี้ตรงนี้มันมันแตกออกไปครับ ต้องไปทำยังไงก็ได้ให้มัน ยึดติดกันแล้วก็ ใส่กับ spool ใส่กับแกนเหมือนเดิมนะครับ ก็ระบบอื่นๆก็ใช้งานได้ปกติครับ หมุนลื่นนี่ครับ เดี๋ยวลองใส่ spool นะ จะประมาณนี้นะ หมุนลื่นครับ เป็นของของของอะไรของไดว่าครับไดว่า Sport Matic อาร์ ดี หนึ่ง ครับเป็นรอกเบรกท้าย จากขนาด spool ก็ประมาณเบอร์เบอร์ ห้าพัน ครับ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะโลหะทั้งตัวครับ มีตัวนี้อะไรระบบล็อก spool นะ ล็อกเบรกล็อกอะไรเนี่ย ก็ แล้วก็ การกลับไม่ทำงานนะครับ การกลับมันไม่ทำงานนะต้องไปแก้ตรงนี้ครับ ส่วนระบบเบรกก็ หมุนไม่ได้เจ็บมือ ก็ขายเป็นงานช่างงานอะไรครับก็เอาไปแก้เอานะตามที่ตามที่ผมบอกแหละอะไรก็ ชิ้นส่วนก็อยู่ครบครับ ก็มีแต่ตรงนี้นะที่มันแตกไป ก็ขายเป็นงานช่างครับงานช่างงานอะไรครับก็ใครจะไปทำอะไรหรือจะไป ซ่อมก็ ก็ลองดูครับ ก็ตัวนี้ขายเลยแล้วกันครับขาย สามร้อยสามสิบบาทครับรวมส่งนะ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับเดี๋ยวระบบสปริงหน้ารอกแข็งแรงยังดีครับเปิดปิดได้นะ สามร้อยสามสิบบาทรวมส่งครับสนใจทักแชทสอบถามได้ครับ